สวัสดีครับ ลูกศิษย์ทุกคนฮะ วันนี้อาจารย์เท็ดดี้นะครับ ก็จะมา เริ่มคลาสในการเปิดสอนไพ่ยิปซีอีกครั้งนะครับ หลังจากหยุดคลาสไป มากกว่าสามปีนะครับ เราไม่ได้สอนและไม่ได้ลง YouTube วันนี้อาจารย์ก็เลยถือฤกษ์งามยามดีนะ เคลียร์หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเรียบร้อยแล้วครับ ก็เลยจะมาเริ่มถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์ ทุกๆท่านเลยเพื่อเอาไปใช้ ในการที่จะไปประกอบอาชีพเพิ่มรายได้เข้าไปในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ หรือเอาไว้สำหรับดู เช็คดวงของตนเองกับเพื่อนฝูงนะครับ ก็เริ่มต้นเนี่ยเราก็มาเรียนรู้เรื่องไพ่ก่อน นะครับไพ่ทั้งหมดเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่แบบด้วยกันไพ่ชุดใหญ่และไพ่ชุดเล็ก นะครับไพ่ชุดใหญ่ ไพ่ชุดเล็กนะฮะไพ่ชุดเล็กก็จะมี ลักษณะของไพ่เนี่ยมี ตัวแทนของชีวิตที่มนุษย์เกี่ยวข้องทั้งหมดสี่แบบด้วยกัน นั่นคือเป็นเรื่อง โชคลาภเงินทองนะครับโชคลาภเงินทอง หน้าที่การงานและความรับผิดชอบ นะครับ แล้วก็อุปสรรคต่างๆในชีวิตนะครับก็จะแทนด้วย ไพ่ดาบนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับความกตัญญูเมตตาก็จะแทนด้วย เอ่อ เรื่องจิตใจสภาพมนุษย์ก็อยู่ที่ไพ่ถ้วย นะครับกับสภาพที่เราจะต้องเกี่ยวข้องกับในโลกมนุษย์เกี่ยวข้องกับในสังคมต่างๆนะครับเกี่ยวข้องกับกฎหมายเกี่ยวข้องกับอาชีพเกี่ยวข้องกับ สิ่งต่างๆนะครับในโลกนี้นะฮะก็จะแทนด้วยไพ่ชุดใหญ่ เริ่มต้นวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ ไพ่ทั้งหมดห้าชนิดด้วยกัน นะครับ